เอาแล้วครับ ตอนนี้คุณครูเป้หั่นแล้วครับโอ้แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง นี่ครับ
อันนี้เสือเหรอ
อันนี้เสือครับ The Tiger cry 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 เสือร้องไห้นะครับเสือร้องไห้ cry cry
มา
ไหนครับไหนไหนไหน เห็นหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับไปลุยเลย โอ้โห ยอดครับสุดยอดสุดยอด วันนี้เราจะทำเมนูย่างนะครับ นี่ครับ ย่างเสือครับย่างเสือแล้วก็ อันนี้สันหลอกมันบ่นี่เอ้ย
สันคอ
สันคอบ่ สันคอหมูครับ ย่างกินข้าวแรงครับ ย่างกินข้าวแรงครับ นี่ เด็ดๆเลยครับเนื้อสดๆครับเนื้อสดๆมาจากเขียงครับเนื้อมาจากเขียงแล้วเรามีทีเด็ดด้วยครับวันนี้ครับ นี่ครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูกระบวนการทำนะครับ โอเค เอาเรา มาแล่หมูก่อนนะครับมาแล่หมูก่อนนะครับ คุณครูหน่องเอาเข้ามาใกล้ๆครับ เข้ามาใกล้ๆนี่นะครับ เอาหมูเอาหมูเอาหมู หมูแล่เป็นชิ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ
อันนี้คือสันคอ
ในสันแหวนครับสันแหวนอยู่ไหนสันแหวนอยู่นี่ครับ โอเคแต่เห็ดตอนใหญ่หลายพี่น้องมันมีค่าเขียว ทำชิ้น เล็กๆนิดนึงนะครับ เฮ็ดต้องกินไม่ค่อยเก่งหรอกครับพี่น้อง ที่เราเฮ็ดซื่อๆครับ เอาไล่นี่บ่เอาไล่นี่บ่ แบบนี้ได้บ่
เออแบบนั้นเออแบบนั้นก็ได้
เอาแบบนี้เนาะ ใส่มืออย่างขวางซะ
ยังมันดังไฟแบบ
นี่นะครับแค่แล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไปหมักนะครับ วิธีการหมักเราจะให้คุณครูหน่องแทงก่อนนะครับคุณครูหน่องจะแทงแทงแทงทิ่มนะครับ นี่ครับ เอา แง่แง่แง่ไปครับ เห็นหนาคนนั่น เห็นหนาคนแง่นะ
ตอนนี้มันเป็นรูนะคะ
ก็จะเป็นรูนะครับก็จะเป็นรู อ้าว พลิกกลับมาทางนี้ครับทีนี้จะเป็น ต่อไปนะครับเดี๋ยวเชฟเป้นะครับเชฟเป้จะหมัก เสือนะครับ นี่จะพูดแต่ย่านครับพี่น้องมือนี่ ดูดีว่าดีครับคู่สาวโรงเรียนนี่กินแต่แนวเป็นตาย่านครับ วันนี้กินเสือครับว่า
เออ
กินเสือนะครับวันนี้กินเสือนะครับ
บ่มีใหม่เด้อ
ครับ นี่
นี่เป็นตะบะเข้า
มีดว่าเขาครับก็ต้องสืบครับ มีดว่ามีคน
แล้วเราค่อยออกกันคนละ100 ทีมาขอเนาะ
นี่นะครับ นี่นะครับ เสือครับเสือเสือเสือ
ชิ้นหนาแต่เคี้ยวได้เหรอ
เอาเวลามันไอ้นั่นมันก็จะลงเหมือนเดิม มันก็จะบางลงเอง
ด้ามแดงๆไหม
เดี๋ยวลกอันนี้ควันลกควันเพียง
นี่ครับ อาจารย์แจ็คเบิ้งดีๆนะครับฝนมีดรวยๆครับเตรียมตัวแล้วแรง <laughs> นี่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
อันนี้เอาเยอะไหมนี่
อันนี้เอาสัก30 เมตรพี่ นับเลย
อันไหนเนี่ยครับอันนี้บอก
อันนี้เนื้อครับ เอาเดี๋ยวใส่อันนี้
ก่อนจะได้หมัก
อันนี้พริกไทยเม็ดนะครับ
แย่งมีดกระบาด
อ๋อไม่มีอันเดียว
กระเทียมกระเทียมกระเทียมครับ
โอ้อันนึงอยู่ปุ่นอ่ะบอก
กระเทียมลงมารากผักชีเราอยู่ไหน กระเทียมใส่ไหมเย่
ยังไม่ปอกเลย
เอาใส่เบอร์นี่ละใส่รอดมันจะเป็นยัง
อ๋อมันยังไม่ปอกเลย
ไม่เป็นไรเอาใส่เลย เออ นั่น ปิดตาเจ้าของดีแล้วพี่น้อง อันนี้สาวโสดประจำทีมงานครับผู้ใดสนใจเป็นแม่บ้านแม่เลื่อนครับ
โสดแต่ไม่ได้อยู่โหมดอิสระนะจ๊ะ
แก้วค่ะ
โสดอยู่แต่ไม่ได้อยู่ในโหมดอิสระ
โอ้
นี่ครับคนนี้ครับ
ก่อนนะว่า สามีจะได้ไปไหนไหมถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะให้เอาลูกที่บ้านนะ บอกแล้วไม่ได้ซีเรียสหรอกน้องไปไหนกันมาเฮ็ดกันดูเลย
เลยข้างซ้ายก็มี
เพราะว ว่าย่าก็กลับไปอุดร
แคปชั่นพี่หน้องยังบอกของพี่หน้องแคปชั่นอะไรนะ โสด
โสดแต่ไม่ได้
หันหน้าหากล้อง โสดแต่ไม่ได้โหวต
อัน
อิสระของฉัน
อะไร
โสดตอนโกรธผัว
เดี๋ยว
แต่ละคนครับพี่น้อง
ใครดูบ้างหรอ
อ้าวฮานี่
เรียบร้อยครับ
เขาบอกคุณแม่
ต่อไปครับ
แม่บอกว่าไง
แต่สงสารคุณแม่
แม่
แบ่งใส่นี่นะ
แม่
เผ็ด
เราเน้นนัวนะ พอแล้วพอแล้วแกะสั่งจิ้มเลย
นี่ก็เดียว
ภาษาอังกฤษให้ลูกลอกดีกว่า
เราก็จะนี่นะคะ
ป.5
เอาซีอิ๊ว
ของสุดคูณป.5 ของเรียนหมาแข้งไปก็ได้ทำให้
น้อยมาเขียนใน iPad ให้นักข่าวก็ได้
จะหมักไป
พี่จอยส่งไป
มันเยอะ
เยอะกว่า3 นาที
หนูน่ะ
เขายังไม่สอบ
แม่ไหม ออกกล้องวะหนู โอ้มันดังป๊อกดีเนาะ
ตามด้วยซอสหอย
เดี๋ยวจะเอา
ก็เติมด้วย
แคปชั่นเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นเป็นไฮไลท์เลย
คนนี้ของงงไป
สักสองเลย
ก็จะใส่พริกผงไหม
ต้องมีรูปฉันนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาแบบ BS กันเหรอ
เพิ่มความเผ็ด VS เหรอ VS ต้องเอาอีกไอ EP หนึ่ง นี่ครับสูตรน้องบัวครับพี่น้อง มักเนื้อสูตรน้องบัวครับ
เดี๋ยวเราเอาถุงมือก่อนนะคะ เราจะตรงกันเนี่ย
ใส่ถุงครับเราต้องใส่ถุงครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ของ
<laughs> ต้องใส่ถุงครับ
เราก็หมักทิ้งไว้สัก10 นาทีนะคะเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็หมักประมาณ10 นาที
การที่การเลือกเยอะ
หอมมาก
เขาบอกตีมาเอาไปข้างหัวขึ้นไปเลย
นี่ครับคนดังอีกคนครับ
ไปก็คอ คนดัง คนดังทุ่มขวนบึ้งนี่กำแขนขึ้นนะพี่น้อง ถ้าดังไปพอติดบอกคุ้มมาเอาเกตอันขึ้นไปเลยเรื่องเสือ
ขอหน้าสวยๆสิขอหน้าสวย
จริงจังได้ดิ ยุท่านี้
แยกกันบ้านลูก
อะไรล่ะ
อะไรน้อยเหรอ มันเป็นอะไรมันเป็นแกมมาเหรอ
โอ้ยหามึงเอ้ย เพราะว่า อากาศมันบ่เข้า
ๆรู้สึกว่า EP นี้จะยาวนะ
ติดบ่เนาะ เด็กกีบ่ล่ะ คือนั่นไหน พี่น้องสิได้กินบ่ล่ะ เอาพัดลมมาทอเป็นหยัง คนดังแขนปันแล้วเด้อพี่น้องนะสุด โอ๊ยเมื่อย
เอานั่นแหละ
น้องขวัญ ได้แล้วล่ะ
ภาระมันเป็นของเด็กหน่อยเด้ตกมาอยู่ผู้ปกครอง
อันนี้มาดามกำลังจะทำน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดแปลว่าอะไรพี่
ไม่ได้เลยนะพี่เพราะว่ามันยากเกิน
น้ำจิ้มเปรี้ยวจี๊ด
ไม่ได้มันยากเกิน หลักสูตรมันได้อยู่แต่ว่าเด็กไม่ได้
เด็กไม่เรียน ถึงเรียนก็ไม่ค่อยได้
อันนี้ไม่ยากพี่ อันนี้ไม่ยาก
นี่นะครับ
Example ไง
ให้ทำ
โอ้พริกขึ้นรั่วนะว่าพริกนะ
ให้ทำไม่สร้างประโยคครับ
เอาแค่นี้เนาะ
5ประโยค 1 2 3 4 5 example นี่ไง
โขลกพริกก่อนนะคะ
เออ
อย่างเช่น
คุณบอก คุณเห็นกระเป๋าอะไรปะคุณหน่อยหยิบโทรศัพท์มา
มาหลายเดือนแล้วนี่
เออ
ว่าแต่ว่าเป็นไล่โรงเรียนพี่
เรียกว่า
มันก็จะส่งงานฉันติ
ขอป้อนให้กันอยู่ มันหนาขาวไม่แย่เหมือนติดขอน้ำป้อนให้กัน
โอ้ปวด
เอาดีๆนะ
I was talking to the principal ไม่ยากพี่ แค่เติมอันนี้เฉยๆสมมติเมื่อข้อเมื่อกี้ใช่ไหม
กระเทียม
อยากให้ดู เอา จับ
ใส่ไปในขณะที่ตำเลยค่ะ
ใส่หลายเสียบหลายครับพี่น้อง
เอาเขียนไว้เหมือนเดิม
มันจะได้เข้ากัน
เขียนลงตรงนี้เลยตัว
ว่ามันแมนอีหลี
นี่
ฮะ
ไม่พี่
ไม่ได้ต้องทำแหละ
พี่น้อย
ไม่พี่
มันแมนอีหลี
น้ำปลาเราอยู่
นี่อย่างอ่ะ
หมูนุ่มกันใช่
สิเกิด
แม่นบ่
ก็ถูกแล้ว
แอน
ที่เกิดได้ไปบอกไง verb to be ของมันคือ
อันนั้นเปิดคอร์ดเร็ว
verb to be คือ is am
ต่อไปเป็นหน้าที่คุณครูป๊อปครับ
is am are มีอยู่สองตัว
ครูป๊อปสี
อันนี้เป็นรูปปัจจุบัน
อูเพียครับ
บอกเลย
แต่
อูเพีย
ว่า
ถ้าเป็น
อูเพี
เรื่อง
รูปอดีต
อูเพียถูจัง
เที่ย
จะเป็น was กับ
หน่อยนะครับ เพื่อความ
were
สะอาด
นี่
เพิ่มมากขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ
เนี่ย ทีเนี้ยเราไม่ต้องมาพูดถึงอันนี้เลยพี่
อันนี้ของแท้ด้วยจ้ะ
เราไม่ต้องมาพูด
โอ้ครับ
อันนี้เป็นอดีต
บ่อันนั้น
อันนี้เป็นปัจจุบัน
ของแท้เฮาไปจะใส่ตอนนั้น
อันนี้เป็นอดีต อันนี้เป็นอดีต
เดี๋ยวนั่งเบิ่งมันก่อน
อันนี้เป็นอดีต เรามาตอบแค่สองอันนี้50-50เลย เหมือนหน้าเนี้ย
เบาเอา
หน้าเนี้ย
จับ
he she it ใช่ไหม
ฝั่งนี้ก็
you we they he she it เป็น
สอนไปต่ำไป
กำลังตำ ครับ
he she it เป็น was แล้วก็
กระเทียมนะคะ
he เป็น
ต่ำไป
was we เป็น were ใช่ไหม she เป็น was ประโยคมา
Gymnastic, gymnastic, you know, gymnastic ลีลา gymnastic, you know,
มี
gymnastic.
อะไรพี่
อันนี้เอา dancing Thai เดิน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 
มี was ใช่ไหม มี was แล้วตามด้วย ประโยค
dancing, okay, you know,
โอ้ย
dancing,
being
sing a song หมอลำโอแมนหมอตามหมอลำ
อย่าลืม
บอกตีกัน
เฉยๆครับ
อันนี้ครับ
Day of the week
น้ำจิ้มครับอันนี้น้ำจิ้ม
โอ้อันนี้ต้องเน้นแปล
มันอ่านว่ามันอ่านว่า
อันนี้ต้องเน้นแปล
น้ำจิ้มนะครับ
เป็นความรู้ความเข้าใจ
อันเสียงเขาเจ้าโซกันมันเสียงเกี่ยวกันบ้านเลยครับพี่น้อง
Today อันนี้ต้องเป็นคำว่า today
นี่ครับ
ไป Today is Monday วันนี้เป็นวันจันทร์ Tomorrow
ขึ้นเตาแล้วครับขึ้นเตาแล้วนะครับนี่ย่างแบบใหม่นะครับ
เป็นคะแนนเดียวกันเพราะว่า มันไหนตรงหัวลูกศรน่ะมันไม่เปลี่ยน
ย่างแบบใหม่ครับย่างแบบใหม่
เป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวก
อันนี้ ระหว่างรอนะครับ <coughs> ระหว่างรอไปซื้อ <coughs> เหล็กย่างนะครับ นี่
คือหลักคือยังสีเฮ็ดแต่
ฝั่งนี้ใช้ก่อนนะครับ
ไอ้ตรงที่ลากทึบน่ะ ตรงหัวมุมน่ะมันต้องไม่ใช่ลูกศรตัวนั้น
ฝั่งนี้จะเป็นหมูนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น เสือครับนี่แหละคือเสือครับนี่ครับ
ส่งออกคาเฟ่จ้า
โอ้รอแป๊บนึงนะครับ
ส่งออกคาเฟ่จ้า
ขอบคุณครัช นี่ครับ พลิกขึ้นมาครับบรึบ นานโอ้สวยสวยสวย สวยครับสวยเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ไหม้ด้วย
เออนี่ละนี่ละนี่ดูดีเรื่องออกมาดูดีอ่ะ
เออ ระหว่างรอเหล็กย่างนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า ซึ้งนี่ สภาพเนื้อมันจะสวยนะครับ แต่ว่าไฟก็ต้องถึงนิดนึงนะครับ
ใหญ่ใส่
โอ้ค่อนข้างโอเคเลยครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดน้ำตกนี่สำเร็จพอดีเลยนี่ กำลังพอดีจวดเลยน้ำตก มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ผลตรวจก็ออกแล้วครับพี่น้อง
เป็น
<laughs> เอาแล้วครับ
แต่ว่ามันจะออกเป็นสตรอเบอรี่
ตอนนี้คุณครูเป้หันแล้วครับโอ้ต่อแซ่บต่อแซ่บพี่น้อง นี่ครับ
อันนี้เสือเหรอ
อันนี้เสือครับ The Tiger cry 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 เสือร้องไห้นะครับเสือร้องไห้นะครับ
ไทเกอร์ควาย
cry cry เอามาเลยหนูเอามาเลยมันสุกแล้ว
พี่เป้ขอยืมนะ
ใส่ ใส่เขียว
นี่ครับสุกแล้วสุกแล้วครับได้ที่แล้วได้ที่แล้ว นะครับ
อันนี้คือไฟมันแห้งเลี้ยวออกประมาณแต่มันจะสุกไป
สุกแล้วสุกแล้วได้อยู่
ยัง
แต่ว่ามันหนานะ เอาใส่อีกจังหน่อยก็ได้หมู
อันนี้เอาไปดีกว่า
ใส่อีกจังหน่อยก็ได้
ปาดดูแหละพี่เป้ปาดคนไม่เป็นบอล
นี่นะครับ ก้นยางคนอยากออกกล้องครับนี่ เนี่ยจัดให้เล่าเนี่ย จัดให้เล่าเนี่ยยังหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหามุมก่อนนะ เอาหน้าตัวเองเลยดิ เออ
จะแซ่บค่ะ
เดี๋ยว เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่
เอาก็สวยแท้ นี่ลิ่มมันได้นี่
เอาขอ
มันลิ่มมันบอก
ยิ้ม เจ้า ครูป๊อปตุยแล้วครับครูป๊อปตุยแล้วครับ มาฐานมาฐานครับมาฐานมาฐาน
เอกมี
มาฐานครับพระเอกเอ็มมี่ครับ
มันเปิดเบิ้งว่าไรเลย
เนี่ย
มา
ไหนครับไหนไหนไหน เสร็จหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับไปลุยเลย
โอ้ควันออก
เอา
เนาะแซ่บเนาะ อันนี้มา
ลาวแต่ละ
ของข้าวน้อย
เอาไหม อันนี้หมู ต้องเป็นน้ำจิ้ม
น้อยยังไม่ได้เอาลงยาก เอา
แล้วเราลงข้างล่างเนี่ยครับ
เอามาหมักเกาหลีต่อไป
ไป
อันนี้เมนูญี่ปุ่นนะคะ เข้ากันมาก ดูนะตัวนะ ไปแล้วนะคะ
เอาตุ้ยให้หน่อยตุ้ยให้หน่อย เอาคุณแม่ชิมให้หน่อยคุณแม่เนี่ย
อะไรคะเนื้อ
มากันเลยกับตุ้ยเลยครับ หมูหมูหมู
นี่น้องรามน้องรามหมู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 
มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อครับ
เราจะไปปวดหัว
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
จะปวดหัวเราเนี่ย
อะไรหมูเกี่ยวเกี่ยว
ก็ได้ หัวอาทิตย์
เอาหมูเนื้อ
ปวดหัวเลย
เอาใส่ให้ค่ะเลย
นี่นะครับอ๋อ เหล็กปิ้งเรามาแล้วครับเหล็กย่างเรามาแล้ว อันนี้คุณครูน้องหญิงครับคุณครูน้องหญิงเป็นคนย่างนะครับ โอเค
มักโดยเชฟใดนี่ครับ
หมักโดยเชฟหน่องนะครับ
โว้ย
เชฟหน่องกับเชฟป๊อปนะครับ
จุดน้องบาท
<laughs> โอเคครับทุกคนครับ EP ต่อไปจะเป็นกับข้าวอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วน EP นี้นะครับฝากพวกเรา กดติดตาม กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับ ทีมงาน บ้านพักด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ คงมี เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณมากครับ